สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์กนกพรสุทธิการ โรงเรียนปิยราษฎร์อินเตอร์แคร์ วันนี้มีความยินดีที่จะนำเสนอ เกี่ยวกับที่มาของโรงเรียนเรานะคะ และก็ขอแนะนำค่ะ อาจารย์หมอทรงกิจสุทธิการ ก็เป็นอาจารย์ผู้ร่วมสอนกับเรานะคะ แล้วก็ เป็นอาจารย์ผู้ช่วยนะคะ ชื่อเล่นชื่อครีมนะคะ ชื่อจริงว่าสุภาพรนะคะค่ะเราก็มีความยินดีที่จะนำเสนอว่า โรงเรียนเรา ปิยราษฎร์อินเตอร์แคร์นะคะ อยู่ข้างล่างเนี่ยนะตามชั้นเนี่ยนะเราจะเดินไปที่โรงเรียนภายในนะคะ ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้เปิดมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่ปี 2550 นะคะ จะขอแนะนำนะคะว่าสถานที่ของเราตรงนี้เป็นห้อง เรียนนะคะ ก็ห้องเรียนของเราเนี่ยเราสามารถจุนักเรียนได้ถึง 50 คนนะคะซึ่งเราได้ผ่านของกระทรวงศึกษาธิการ และก็สภา สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ แล้วก็มีของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่มาใช้ในการทดสอบมาตรฐานของเราที่นี่นะคะค่ะ หลักการของเรานะคะ เรารับนักเรียนมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีการสอนภาคทฤษฎี ภาคทฤษฎีเนี่ยของเราก็จะเป็นเรื่อง การดูแลผู้สูงอายุ เด็กเล็ก และตอนนี้เราก็จะมีหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุแบบ 420 ชั่วโมงของ กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขนะคะและของสภาการพยาบาลด้วยซึ่งมีทั้งหมด3หลักสูตรนะคะ ค่ะ แล้วก็เราเปิดมาแล้วเนี่ย 18 ปีเรามีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเราก็มีหลักสูตรของเรื่องการนวดไทย การนวดไทยเนี่ยมีนวดเท้า 60 ชั่วโมง 80 ชั่วโมงและ 150 ชั่วโมงซึ่งหลักสูตรเหล่านี้ได้ผ่านกระทรวง ทั้งหมด เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เมื่อจบแล้วเนี่ยก็สามารถผ่าน ได้ใบประกาศ นะคะ แล้วก็สามารถปฏิบัติได้ ตาม อาชีพที่กำหนดกันไว้นะคะ ตอนนี้เมื่อเราเรียนภาคปฏิบัติแล้วเนี่ย ทฤษฎีแล้วเราก็จะมาภาคปฏิบัตินะคะ ภาคปฏิบัติเนี่ยเราก็จะมีห้องกว้างนะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องทางด้านสอนเรื่องกายภาพการเคลื่อนย้ายคนไข้ นะคะ แล้วก็โดยเราใช้หุ่น หรือบางครั้งเนี่ยเราก็ใช้ ตัวจริง ฝึกการ ปฏิบัติแบบคน จะได้รู้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ โรงเรียนปิยราษฎร์อินเตอร์แคร์เราเนี่ย เราก็จะมีโรงพยาบาลวิภาวดีปิยราษฎร์นะคะ ซึ่งเป็นที่ฝึกปฏิบัติงาน นะคะซึ่งเราได้ฝึกของจริง และก็ที่มาของโรงพยาบาล วิภาวดีปิยราษฎร์เนี่ยเราสร้างมาแล้ว32 ปี นะคะแล้วก็ เราก็มีการฝึกพนักงานมาโดยตลอด และเราก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายก็เลยตั้งเป็นโรงเรียนปิยราษฎร์อินเตอร์แคร์นะคะ เดี๋ยวเชิญมาดู ห้องนี้นะคะห้องฝึกปฏิบัติเนี่ย เราจะ ฝึกทั้งหมด 22 สมรรถนะ นะคะโดยใช้หุ่นบ้าง นะคะอาการอาบน้ำบนเตียงผู้สูงอายุปูที่นอนการ feeding นะคะใส่สายยางนะคะ แล้วก็ มีแต่ละฐานเนี่ย ก็สามารถเป็นที่เรียนรู้แล้วก็เป็นการ สอบ ด้านคุณภาพ ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ก็ได้มีการสอบกันที่นี่ด้วยนะคะ นะ และ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นห้องธุรการ เป็นห้องธุรการของครูก็หรือว่าสมัครเรียนนะคะมาลงทะเบียนกันแล้วเราก็จะมีการ เป็นที่ เรามาทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะเป็นที่ประชุมของอาจารย์ครูทั้งหลายนะคะค่ะและอีกอันหนึ่งนะคะ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องประชุม นะคะซึ่งเมื่ออันนี้ก็จะเป็นของสคช สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพจะต้องมีห้องสัมภาษณ์ห้องประชุมและมีคณะกรรมการตัดสินรับรองสอบนะคะเราก็ทำในเขตของโรงเรียนด้วยนะคะ ค่ะเมื่อเด็กจบที่นี่แล้วจะได้ใบประกาศ3ใบ 3ใบอันที่หนึ่งก็คือของประกาศนียบัตรที่เรียนจบของแต่ละวิชานะคะและอันที่สองก็คือเราก็จะให้สอบคุณวุฒิวิชาชีพก็จะได้อีกใบหนึ่งแล้วเราก็จะสอบของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ของผู้ดูแลผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นเด็กที่นี่เนี่ยเราก็มั่นใจว่าเมื่อเรียนจบแล้วต้องสามารถปฏิบัติงานได้พร้อมด้วยคุณธรรมซึ่งเราจะเน้นก่อนและก็มีเรื่องคุณภาพด้วยนะคะ